เช้าวันศุกร์ แม่อบคุกกี้กล่องใหญ่ให้ลูกชาย เอาไปแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนสิลูก ระหว่างทางไปโรงเรียน กลิ่นหอมของคุกกี้อบใหม่ ชวนให้อิควานอดใจไม่ไหว เขากินไปหนึ่งชิ้น แล้วอีกชิ้น จนเหลือแค่สองชิ้นสุดท้าย พอถึงโรงเรียน เขาเห็นเพื่อนชื่อมูซานั่งเงียบๆ ไม่ได้กินข้าวเช้า อิควานจ้องคุกกี้สองชิ้นสุดท้ายในกล่อง แล้วกัดริมฝีปาก มูซา กินคุกกี้ของเราไหม เราอิ่มแล้วล่ะ จริงเหรอ ขอบใจนะอิควาน มูซายิ้มกว้าง และแบ่งให้เพื่อนอีกคนด้วย อิควานมองภาพนั้นแล้ว รู้สึกว่าคุกกี้วันนี้ หอม และอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา เย็นนั้น แม่ถามว่า คุกกี้อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลยครับแม่ โดยเฉพาะตอนแบ่งให้คนอื่น ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การให้ไม่ทำให้เราขาด แต่มันเติมเต็มใจเราให้มากกว่าเดิม